ต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ ที่อนุทินยุบสภาแล้วชายแดนจะเป็นยังไง เป็นห่วงประชาชนชายแดนกับทหาร
ความเคลื่อนไหวนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้ในช่วงเช้านายกรัฐมนตรีและภริยาเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลและทำบุญตักบาตรถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวาน 50 วันณตึกสันติไมตรีหลังนอกและบริเวณด้านหน้าตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลโดยหลังพิธีทำบุญตักบาตรผู้สื่อข่าวสอบถามนายกรัฐมนตรีว่าจะมีการแถลงเหตุผลการยุบสภาผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจหรือไม่นายกรัฐมนตรีระบุว่ายังส่วนมีการแจ้งพรรคร่วมรัฐบาลล่วงหน้าก่อนยุบสภาหรือไม่นั้นนายกรัฐมนตรียิ้มแต่ไม่ตอบคำถาม ส่วนเมื่อถามว่าการยุบสภาจะกระทบกับเรื่องสถานการณ์ชายแดนหรือไม่นายกรัฐมนตรีย้ำว่าไม่กระทบก่อนเดินเข้าตึกสันติไมตรีจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เดินออกมาคุยกับนายบวรศักดิ์อุวรรณโณรองนายกรัฐมนตรีนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีบริเวณหน้าตึกสันติไมตรีหลังในด้วยท่าทีสบายๆพร้อมจิบกาแฟไปด้วยผู้สื่อข่าวพยายามขอสัมภาษณ์แต่นายกรัฐมนตรีได้แต่ยิ้มก่อนบอกว่าให้รอแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้กลับเข้าตึกสันติไมตรีเพื่อร่วมพิธีทางศาสนา5ศาสนาปัญญาสมวาน50 วันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณตึกสันติไมตรีหลังในทำเนียบรัฐบาลทั้งนี้มีรายงานข่าวว่าเวลาประมาณ 21 นาฬิกานายกรัฐมนตรีมีนัดหารือทางโทรศัพท์กับนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาหลังจากเมื่อวานนี้นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเข้ามารายงานพัฒนาการสถานการณ์กับนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล
ชายแดนล่ะคะท่าน
ล่าสุดโหรลักยิ้มตอบคำถามชาวเน็ตที่ว่าต่อจากนี้จะเป็นยังไงที่อนุทินยุบสภาแล้วชายแดนจะเป็นยังไงเป็นห่วงประชาชนชายแดนกับทหาร ซึ่งโหรลักยิ้มได้เผยโดยมองว่าเป็นจังหวะดีในการยุบสภาของพรรคภูมิใจไทยเพราะทุกพรรคอย่างเช่นพรรคส้มก็ยังโดนโจมตีหนักมากหลังออกมาพูดเรื่องชายแดนเขมรส่วนปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วมที่ยังค้างอยู่หรือปัญหาชายแดนปัญหามลพิษอะไรอีกเต็มไปหมดถอยตอนนี้ยังอยู่ในรูปแบบรัฐบาลรักษาการอ้างได้ว่าทำอะไรได้ไม่เต็มที่ แล้วเรื่องชายแดนโหรลักยิ้มเคยบอกว่าต้องรบให้จบยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้ยังส่งก๊าซธรรมชาติยังส่งไฟฟ้าให้เขาอยู่หรือไม่ถ้าตรวจกันไปมาสุดท้ายเรื่องมันโผล่ขึ้นมาใครเป็นรัฐบาลอยู่ก็อาจจะโดนหนักได้ทีนี้เราพูดถึงนายกคนต่อไปที่จะเลือกตั้งเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาเอาแคนดิเดตใครขึ้นมาบ้างเพราะการปรับแผนดวงมันจะวัดตามแคนดิเดตเหมือนที่เราพูดถึงเรื่องจิตมิตรทิศการว่าเราสามารถเลือกได้ตัวมิตรว่าจะคบใครไม่คบใครแล้วเอามาเสริมดวงเราการจะเลือกบุคคลลงสมัครถ้าเลือกคนมาเสริมดวงมาหนุนดวงเมืองมาหนุนดวงพรรคได้ก็มีโอกาสได้แต่เลข 33 เป็นเลขของอัศวินเลขของนักรบดาวอังคารเทพแห่งสงครามก็รอดูว่าใครจะลงมาแล้วมีโอกาสได้ใช้กำลังเลขอัศวินนี้หรือเปล่า
ต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้างคะที่อนุทินยุบสภาแล้วชายแดนจะเป็นยังไงเป็นห่วงประชาชนชายแดนกับทหารผมมองว่าเป็นจังหวะดีในการยุบของพรรคภูมิใจไทยเพราะว่า ทุกพรรคเลยอย่างเช่นพรรคส้มเนี่ยก็ยังโดนโจมตีหนักมากหลังจากที่ออกมาพูดเรื่องชายแดนเขมรถูกไหมส่วนปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมที่ยังค้างอยู่หรือว่าปัญหาชายแดนหรือเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องมลพิษปัญหาอะไรอีกเต็มไปหมดเลย ถอยตอนนี้ยังอยู่ในรูปแบบของรัฐบาลรักษาการนะครับอ้างได้ว่าทำอะไรได้ไม่เต็มที่ แล้วเรื่องชายแดนเนี่ยจริงๆอ่ะผมก็เคยบอกว่าต้องรบให้จบถูกไหมยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้ยังมีการส่งแก๊สธรรมชาติหรือว่ายังส่งไฟฟ้าให้เขาอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามันตรวจกันไปตรวจกันมาเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายนะครับเกิดเรื่องมันโผล่ขึ้นมาใครเป็นรัฐบาลอยู่ก็อาจจะโดนหนักได้ ทีนี้เราพูดถึงนายกคนต่อไปนะครับที่จะเลือกตั้งอันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาเอาแคนดิเดตใครขึ้นมาบ้างนะเพราะการปรับแผนดวงเนี่ยมันจะวัดตามแคนดิเดตเหมือนที่เราพูดถึงเรื่องจิตมิติการเนี่ยว่าเราสามารถเลือกได้นะว่าตัวมิตรเนี่ยเราจะคบใครไม่คบใครนะครับเรามาเสริมดวงเราเพราะฉะนั้นการจะเลือกบุคคลลงสมัครเนี่ยถ้าเลือกคนมาเสริมดวงมาหนุนดวงเมืองมาหนุนดวงพรรคได้นะครับก็มีโอกาสได้แต่เลข33เนี่ยเป็นเลขของอัศวินนะเลขของนักรบนะครับผมเบิ้ลด้วยนะดาวอังคารเนี่ยครับเทพแห่งสงครามนะเราก็รอดูว่าจะมีใครลงมาแล้วมีโอกาสได้ใช้กำลังเลขอัศวินนี้หรือเปล่านะครับผมสุดท้ายก็อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วเป็นคนดีในทุกๆวันครับผม
ฉลองครบรอบ 5 ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20% สินค้า Top News ส่วนลด 10% ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์ 120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02 481 5677 หรือ Line @TopShopping พิเศษโปรโมชั่นซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ